คำว่าสีเลปฏิฐายะนั้นแปลว่าตั้งอยู่ในศีลก็ภิกษุผู้ทำศีลให้บริบูรณ์นั่นเองเรียกว่าผู้ตั้งอยู่ในศีลในที่นี้ เพราะฉะนั้นความหมายในคำว่าสีเลปฏิฐายะนี้จึงมีดังนี้ว่าตั้งอยู่ในศีลโดยทำให้ศีลบริบูรณ์ บทว่านโรได้แก่สัตว์บทว่าสปัญโยความว่าผู้มีปัญญาโดยปัญญาอันมาพร้อมกับปฏิสนธิอันเป็นไตรเหตุเกิดแต่กรรม คำว่าจิตตังปัญญัญจะภาวยังความว่ายังสมาธิและวิปัสสนาให้เจริญอยู่ จริงอยู่ในคำนี้สมาธิ ทรงแสดงด้วยหัวข้อคือจิตส่วนวิปัสสนาทรงแสดงโดยชื่อว่าปัญญา ดังนี้บทว่าอาตาปีแปลว่ามีความเพียร ก็ความเพียรท่านเรียกว่าอาตาปะเพราะอัตว่าเป็นเหตุเผากิเลสให้เร่าร้อน ความเพียรเป็นเหตุเผากิเลสของภิกษุนั้นมีอยู่เหตุนั้นภิกษุนั้นจึงชื่อว่าอาตาปีผู้มีความเพียรเป็นเหตุเผากิเลสให้เร่าร้อน ปัญญาท่านเรียกว่าเนปกะในคำว่านิปโกหมายความว่าผู้ประกอบด้วยปัญญานั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงปาริหาริกปัญญาด้วยบทนี้ ก็ในปัญหาพยากรณ์นี้ปัญญามาถึงสามวาระ ในปัญญาทั้งสามวาระนั้น ที่หนึ่งชื่อว่าสชาติปัญญาปัญญามีมาพร้อมกับกำเนิด ที่สองชื่อว่าวิปัสสนาปัญญา ที่สามชื่อว่าปาริหาริกะปัญญาปัญญาบริหาร อันเป็นผู้นำในกิจทุกอย่าง บทว่าภิกขุมีวิเคราะห์ว่า ผู้ใดย่อมเห็นภายในสงสารเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าภิกขุ บทท้ายว่าโสอิมังวิชตะเยชตังความว่าภิกษุนั้นคือผู้ประกอบด้วยธรรมหกประการคือด้วยศีลนี้ ด้วยสมาธิที่แสดงออกด้วยหัวข้อคือจิตนี้ด้วยปัญญาสามประการนี้ และด้วยความเพียรเผากิเลสนี้ยืนอยู่บนแผ่นดินคือศีลแล้ว ยกศาสตราคือวิปัสสนาปัญญาที่ลับดีแล้วด้วยศีลาคือสมาธิด้วยมือคือปาริหาริกะปัญญาอันกำลังคือวิริยะสนับสนุนแล้ว พึงถางคือพึงตัดพึงทำลายซึ่งชัดคือตัณหาอันตกอยู่แล้วในสันดานของตนนั้นทั้งหมดได้ เปรียบเหมือนบุรุษยืนอยู่บนแผ่นดินยกศาสตราที่ลับดีแล้วถางกอไผ่ใหญ่ฉะนั้น ก็ในขณะแห่งมรรคภิกษุนี้ชื่อว่ากำลังถางชัดนั้นอยู่ในขณะแห่งผลชื่อว่าถางชัดเสร็จแล้วย่อมเป็นอัครทักขิไณยะของมนุษย์โลก กับทั้งเทวโลกเพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ภิกษุผู้เป็นคนฉลาดมีความเพียรมีปัญญาบริหารตนตั้งอยู่ในศีลแล้วอบรมจิตและปัญญาอยู่นั้นพึงถางชัดนี้ได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสในพระคาถานั้นว่าเป็นผู้ฉลาดด้วยปัญญาใดกิจที่ผู้นั้นจะพึงทำในปัญญานั้นหามีไม่ เพราะปัญญานั้นสำเร็จแก่เขาด้วยอานุภาพแห่ง ปุริมกรรมแห่งแล้วทีเดียว แต่ผู้นั้นพึงเป็นผู้กระทำโดยติดต่อด้วยอำนาจแห่งวิริยะเป็นผู้ทำโดยความรู้ดีโดยด้วยอำนาจแห่งปัญญา ที่ตรัสไว้ในสองบทว่าอาตาปีนิปโกนั้นตั้งอยู่ในศีลแล้วอบรมสมถะและวิปัสสนาที่ตรัสด้วยอำนาจจิตและปัญญานั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงทางแห่งวิสุทธินี้ด้วยมุขคือศีลสมาธิปัญญาในพระคาถานั้นดังนี้แล